คนรอบข้างเขาจะเล่าให้แฟนฟังอะ
ว่า
ว่าพี่อะไม่ใช่ลูกเขาไม่ใช่ลูกพ่อกับแม่แอ๋ว
แม่แอ๋ว
อ้าวทำไมไม่ใช่
อืม
ก็ในเมื่อเราเติบโตมากับเขาเขาเลี้ยงเรามาตลอดก็คือเขาก็ดูแลเราดี เขาก็เลี้ยงดูเราเทียบกับคนอื่น ให้ก็ให้ทุกอย่าง ทำไมจะไม่ใช่พี่ก็ไม่ติดใจนะ ไม่ติดใจอ่ะไม่เป็นไรคนนู้นก็พูดคนนี้ก็พูด คือเขารู้กันเนาะว่า
มันก็อดไม่ได้แล้วใช่ไหม
มันอดไม่ได้จริงๆอะค่ะมันอดไม่ได้จริงๆ
เออๆๆๆ
ต้องถามใครสักคน
เออ
ต้องถามใครสักคนที่แบบจะยอมบอกเรา
แล้วไปถามแล้วทำไงอะ
ก็เลยถามน้า
น้า น้องของแม่แอ๋วหรือน้องของพ่อ
น้องสะใภ
น้องสะใภ้อีกทีหนึ่ง
้แม่ น้าถามจริงๆเหอะ หนูก็โตแล้วเนาะ ก็อยากรู้ ว่าความเป็นมามันเป็นมายังไงเพราะว่าคนมันพูดเยอะ
อืม
พูดให้เราเข้าหูเราฟังตลอด ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ เคยเล่าให้ฟัง แกเป็นคนเห็นเรา อยู่กับตาผลยายป่วยที่เลี้ยงตั้งแต่แรกๆมา
อืม
เป็นคนเห็น
อืมๆ
บอกว่า ตอนที่แม่ แอ๋วกับพ่อหลุยเอาเรามาเลี้ยงน่ะ ตอน 3-4 ขวบ
อาโอ้โฮก็โตแล้วเนาะ
โต 3-4 ขวบละแต่พี่ก็ยังจำอะไรไม่ค่อยได้เนาะตอนนั้นเนาะ แล้วตกลง ตาป่วยกับยายผลนี่เป็นแม่เป็นพ่อใช่ไหม ก็เลยถามนะ น้าบอกไม่ใช่หรอก
โอ้
ไม่ใช่เขาเอามาอีกทีนึง
อื้อฮือ
เขามาเอา
แล้วเราได้ยินแบบนี้แล้วเรารู้สึกยังไง
พูดไม่ออก พูดไม่ออกตัวเองจริง ทำไมมัน มาหลายขั้นตอนนะ เอ้าเราตกลงอะพ่อแม่แท้จริงๆอะคือใคร เขาก็บอกว่าเป็นคนที่นี่แหละใกล้ๆกัน ตาแก่นกับตาโป่ยเขาเป็นเพื่อนกัน
ตาแก่นคือใครครับ
ตาแก่นเป็นตา
ตาของ
ตาตาแท้ๆของพี่
ตาแท้ๆเลยคือ
ใช่ตาแท้ๆเลย
พ่อของแม่
ใช่พ่อของแม่
พ่อของแม่แท้ๆเลย
ใช่
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้